พี่น้อง
ไข่จัดทุกคน ว้าวคือเผ็ดแท้ คำใหญ่ๆแบบนี้เลย ไส้แก่ละ
เออ ไว้
ว้ายออกชื่อไม่ได้
ปลาโป๊ะปลาโป๊ะปลาโป๊ะออกคลิปไม่ได้ออกคลิปไม่ได้ปลาโป๊ะ
เยอะเยอะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาพอกันอีกแล้วค่ะกันหน่อยกับเบียร์ค่ะมือนี้สิพาพี่พาน้องมากินน้ำพริกกะปิค่ะน้ำพริกกะปิปลาทูทอดไข่ชะอมนะคะทุกคนแล้วก็ได้ข้าวสวยร้อนๆจ้าพี่น้องจ้า
เขาจงจองจอง
มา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 เอ้า
เออโอ้ฮ้อน โอ้ยเขาฮ้อนเอ้ยเพิ่นนี่ โอ้ยตายแล้ว เขาหนึ่งเลยไหมแหมหงโอ้ยตายแล้ว
นึกว่ามันบ่หอนไหมจับตรงนี้มันบ่หอน
จะซื้อบ่ว่างสิหอมข่อยว่างสั่น
ลงจ้ะพี่น้องจ้าเออหอนอีหลีว่ะ
ฮ้อน โอ้ย เอามึงนี่หัน
มาจ้าพี่น้องจ้าแซ่บๆน้ำกันจ้าอุ้ยน้ำพริกกะปิถ้วยใหญ่ๆเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
ยิงเป็ดให้สู้กิน
ฝีมือหญิงเป็ด
ไปแซ่บกันครับพี่น้องครับ
มาจ้าแซ่บๆน้ำกัน
ว่าเราตัวไหน
ตัวไหนก็ได้ค่ะ
นี่อะไรตัวนี้ตัวใหญ่ๆเนี่ย
ค่ะ
ตัวใหญ่ๆให้เลย
ปลาทูตัวใหญ่ๆจ้าขอบคุณค่ะกินหอยกันเลย
บ่ได้ใส่ซ้อนกลางเลยครับพี่น้องครับกินสองผัวเมีย เฮ็ดหลายอยู่ครับอย่าว่างข่อยเด้อฮ้อน มึงเด้อพี่น้อง เฮ็ดไว้ให้แม่ตั้ง2 บาทครับพร้อมกัน
แม่ชอบกิน แม่เหนือก็ชอบกินน้ำพริกกะปินะ
พี่น้อง ตักใส่หล่นนี่ เทื่อเดียวหล่นนี่จบ เฮ็ดแบบสูตรเข้มข้น ซื้อน้ำหมูครับ ไอ้การหมู ขายอยู่ตลาดสายหยุดพุ่นน่ะ เนี่ย มันสดนะ อ้วน
น้ำพริกกะปิกับข้าวสวยสุดยอด
ไม่ใหญ่ว่ะไม่ใหญ่เป็นรอยซิมวะ แซ่บอยู่ครับแซ่บอยู่เข้มข้นเป็นว่ะ บนหยองคนง่ายเด้อพี่น้อง
ไข่จัดทุกคน ไข่ชะอม
กินฝ่าเข้ากันครับ
ว้าวคือเผ็ดแท้
เพื่อเข้มข้นเนาะ กินฝ่าเข้ากันว่า
นี่คำใหญ่ๆแบบนี้เลย อืม
พักกินกับน้ำพริกเลย เป็นการลด เข้ากันเลยแซ่บ
บักอึ้งทอดจ้ะ อืม ใช่แก่ละ
เข้ากันอยู่
เข้ากัน ปลาทู
อืม
ปลาทูงามงามจ้ะ วายุ กินบะสัน
อืม
ถามหน่อยว่าไปซื้อมาจากไหนคะ
รู้ป่ะ
ซื้อกับเพื่อนใช่ปะ กินข้าวแบบนี้เรื่อยๆพี่น้องจ๋า
กินข้าวกับเจียวผักหลายๆแซ่บแซ่บพี่น้องตายแล้ว แซ่บ
ไม่แต่ค่าไฟก็จ่ายไม่เกินวันที่13อยู่แล้วนะ
อืม
ปกติเราจ่ายวันที่5
ครับ
แต่ว่าช่วงนี้ยุ่งๆก็เลยมัน
อืม
เผ็ดอ้วน
แซ่บ อืมมันก่อนไหม
ปลาทูทอดบักแข่งพี่น้องน้ำพริก
มาน้ำ กะปิ พริกล้นๆพี่น้อง นั่งใกล้กัน เข้ากันฮะคุณฝากครับ
อร่อย
จับมึงกินซะบ่ ขอโทษขออภัยหลายเด้อครับเด้อทั้งวัน หิวข้าวคิดอยากน้องเบียร์เพิ่นคิดอยากก็เลยเฮ็ดให้เพิ่นพี่น้อง เบียร์คิดอยากกินหยังก็เฮ็ดให้เพิ่นกินเนาะ
น่ารัก เนี่ยแหละเขาเอ่ยว่าสามีที่ดีนะคะ ตามใจเมีย
ถึงจะไม่ใช่สามีแห่งชาติ แต่ขอก็เป็นสามีแห่งคุณ เบอร์ ก็คือนี่
โอเคนี้ค่ะ อืม
กินเขามีบ่พี่น้องสิบ่หยอกกันนั่นเนี่ย หายาก
อืมนี่แหละนี่เหมือนกันแหละ
บ่มี มีอยู่ส่วนมากปล่อยกันก่อน <laughs> เอิ้นยากเอิ้นซ่าแท้เอิ้นกินเขานั่นมันว่ามันลำบากนะพี่น้อง <laughs> ขาดอินฟ้าเพิ่น ซื้อกับพี่โอหมูแกง ระบาดของไรนึง
อืมเหรอกรอบ
เราให้เลือกเอา
อืม แบดบอยมา
คิดดูยังไงว่าอยู่
อืม
ไว้
ว้ายออกชื่อไม่ได้
ปลาโป๊ะปลาโป๊ะ ออกคิดไม่ได้
ว้ายว้าย
บัว ปลาโป๊ะออกคิดไม่ได้ออกคิดไม่ได้ปลาโป๊ะ
โยโยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ดีหลายอ้วน
สิดึกแบนดิ พอช่องพ่อแม่ดิ ที่ไหนเรียนกระโดดกระโดดออกมา ย่าเป็นวะ หืม
ครับ
หืม แบบมั่ง
แบบนี้
ใคร
เผ็ด
ป้ากินข้าวกัน
น้ำพริกบ่เผ็ดกับบ่แซ่บเลยพี่น้อง
กรอบ อืม หนุ่ยไม่ชอบกินตรงเนี้ยเบียร์ชอบกิน
ก็กรอบ
มันเป็นก้างใช่ไหม
กรอบกินอยู่
แต่ว่า คือเวลากินปลาทู เบียร์จะกินตากินหางแล้วก็กินขอบอันนี้ก่อน
เผ็ดดีแซ่บ
ใส่กางเกงเลยลูก ไปเอาเก้าอี้หนูมาเร็ว เก้าอี้หนูอยู่ไหน เก้าอี้หนูอยู่ไหนครับลูก ใส่กางเกงด้วยหน่อย
เข้มข้นดีเนาะ
แม่ไม่ให้เก้าอี้ในห้องน้ำนะแม่ เก้าอี้พับนะอยู่ไหนป๊า อยู่ในห้องน่ะห้องแม่น่ะ
ห้องแม่
จานกรอบกรอบ
ล้างแล้วแช่ตู้เย็น ขาดสะเดา
เข้ากันบ่
เราลิ้นฟ้าเข้ากัน จะเผ็ด
เผ็ดแล้วเนาะลิปมันเผ็ด มา ด้านนี้มาด้านนี้ด้านนี้ ครับ
ครับก่อน
ครับทำไงก่อนครับ กินโชว์เลย
ครับครับยัง
มันจะหักมันสีหักคือพอขึ้นไหม หักได้ไหมครับ หักได้ไหม เอา โอ้โห
กินยัง
มันแก่ กินนะกินด้วย กินวายุกินเนี่ย กัดเลย วายุกัดเลย
จะให้นะ
แกะให้นะ
ก็ชิมดูก่อนชิมดูก่อนเลย รู้ชิมดูชิมดู
โอ้ หมด้วย
ก็มันอร่อยตอนไหนยังไม่กินอยู่
หมดละ หมดละ เผ็ด
ใครนี้นะ นี่ ใครนี้นะ
ผมชื่ออะไร ผมชื่ออะไรบอกท่านผู้ชม
โอเค
ชื่อน้องอะไรน้องวายุครับ
โอเค
อ่ะนั่งลงดี
นั่ง โอเค อ่ะ
ๆเดี๋ยวจะพอละ เอาละค่ะพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้ก็ฝากความแซ่บไว้กับพี่กับน้องไว้เพียงเท่านี้นะคะ พี่น้องคะ มื้อนี้เบียร์กับหนุ่ยก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บายบ๊ายบายลูกบ๊ายบายครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อุ้ย